คลิปนี้เราจะเอาใจสายบุญกันครับ มากันที่จังหวัดอุบลราชธานี พามาชมวัดสวยเด่นเป็นตระหง่านที่นี่ วัดพระธาตุหนองบัว เจดีย์ตรงนี้เนี่ยสวยดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นพญานาคสองตัวนี้แล้วล่ะก็แสดงว่าเรามาถูกวัดแล้วนะครับ ถ่ายรูปเล่นสวยๆกันให้พอใจแล้วเข้าไปชมข้างในวัดพระธาตุหนองบัวกัน วัดพระธาตุหนองบัวตั้งอยู่ในอำเภอเมือง เป็นวัดที่มีชื่อเสียงและมีความสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี มีสถาปัตยกรรมที่งดงามและน่าสนใจ นั่นก็คือพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ว่ากันว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีมะเสงนะครับ คนที่ว่ากันว่าเนี่ยก็คือชาวบ้านแถวนี้นี่เองล่ะครับ ที่จะโดดเด่นที่สุดก็คือเจดีย์พระธาตุองค์สีขาว ตัดกับลวดลายสีทองอย่างงดงามวิจิตรบรรจง ภายนอกก็เป็นภาพนูนต่ำที่องค์พระธาตุด้านนอกบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าสิบชาติอะไรประมาณนี้นี่แหละครับ เดินรอบๆกันเสร็จแล้ว เรามาดูด้านในเจดีย์องค์พระธาตุกัน ดูแล้วสวยไหมล่ะครับ เรามาเดินชมรอบบริเวณวัดกันต่อ บริเวณด้านในนี้ก็มีประติมากรรมสวยๆ สีส้มประดับพื้นที่ตรงนี้ด้วย ที่ทำเป็นสีส้มเนี่ยก็คงจะทำให้ดูคล้ายๆเทียนพรรษาประกวดหรือเปล่าครับ งานละเอียดมากเลยทีเดียวฮะ ถ้าจะเดินมาชมกันก็เดินมาด้านหลังเจดีย์พระธาตุองค์สีขาวได้เลยครับ เข้ามาชมโบสถ์ด้านในกันต่อดีกว่า ชมความสวยงามกันจนพอใจแล้วก็ได้เวลากลับกันก่อน ไฮไลท์ของสายบุญ ถ้าท่านไหนมากันที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้ว ก็อย่าลืมมาแวะชมความสวยงามของพระธาตุ และก็พญานาคสองตัวนี้กันได้ ที่วัดพระธาตุหนองบัว เอาคะแนนจากใจผมไปเลยครับ แปด คะแนน สายบุญท่านไหนสนใจทำบุญก็สามารถทำบุญได้ด้วยการกด Subscribe สร้างบุญกุศลเล็กๆกันได้นะครับ กดเลยครับ สาธุ